สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้คุณครูอ้อจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำวิเศษณ์ค่ะ คำวิเศษณ์เป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายหรือประกอบคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ เพื่อให้ได้ความชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษณ์แบ่งออกเป็น 10 ชนิดดังนี้ค่ะ 1. คำวิเศษณ์บอกลักษณะ 2. คำวิเศษณ์บอกจำนวน 3. คำวิเศษณ์บอกเวลา 4. คำวิเศษณ์บอกสถานที่ 5. คำวิเศษณ์บอกความชี้เฉพาะแน่นอน 6. คำวิเศษณ์บอกความไม่ชี้เฉพาะ 7. คำวิเศษณ์บอกเนื้อความเป็นคำถาม 8. คำวิเศษณ์บอกความปฏิเสธ 9. คำวิเศษณ์บอกคำขานรับ 10. คำวิเศษณ์เชื่อมคำหรือความ คำวิเศษณ์บอกลักษณะจะเป็นคำที่บอกลักษณะหรืออาการของคน สัตว์ สิ่งของ ได้แก่คำว่า สูง เตี้ย กว้าง ยาว กลม แบน ดำ ขาว ช้า เร็ว ตัวอย่าง แมวสีขาว คำว่าสีขาวจะเป็นคำวิเศษณ์บอกลักษณะ คำวิเศษณ์บอกจำนวน จะเป็นคำที่บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ ได้แก่คำว่า มาก น้อย ทั้งหมด บาง และเลขจำนวนต่างๆ ค่ะ ส้มทั้งหมดเป็นของพวกเรา คำว่าทั้งหมดจะเป็นคำวิเศษณ์บอกจำนวนค่ะ คำวิเศษณ์บอกเวลา เป็นคำที่บอกเวลาในประโยค ได้แก่คำว่า เช้า สาย บ่าย เย็น ก่อน หลัง มดเข้านอนทีหลัง คำวิเศษณ์บอกสถานที่ เป็นคำที่บอกสถานที่ ได้แก่คำว่า บน หน้า หลัง ใกล้ ไกล เหนือ ใต้ ล่าง ผมอยู่ชั้นล่าง คำวิเศษณ์บอกความชี้เฉพาะแน่นอน ได้แก่คำว่า นี้ นั้น โน่น โน้น ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ ได้แก่คำว่า ใด ไหน อะไร อย่างไร อื่นๆ เธอจะทำอะไรก็ทำเถิด คำวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถาม ได้แก่คำว่า อะไร อย่างไร ไหน ทำไม ตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะ คำวิเศษบอกความปฏิเสธ ได้แก่คำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ผมไม่ได้ทำผิด คำวิเศษบอกคำขานรับ ได้แก่คำว่า คะ ค่ะ ขา ครับ จ๊ะ จ๋า ตัวอย่าง สวัสดีค่ะ คุณครู คำวิเศษเชื่อมคำหรือความ ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาคิดอย่างที่เธอคิด เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้รู้จักกับคำวิเศษกันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับคุณครูอ้อได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ